สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ของเบนซ์นาทีบาปทุกทุกท่านเลยนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมา พร้อมความสุขรอยยิ้มกันสดใสกันไปเลย ชุดอัลบั้มสี่หวานเจี๊ยบแตกกันยกตี้เลยนะครับ ยินดีด้วยกับพี่ๆสมาชิกทุกๆท่านเลยในกลุ่มครอบครัวที่ตามกันไปนะครับผม ส่วนโปรแกรมฟุตบอลในวันนี้นะผมสายนักลงทุนห้ามพลาดกันเลย ในกลุ่มเรารันบอลกันตั้งแต่เช้าตู่เลย สายบอลเจลีกยิ่งห้ามพลาดกันเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเบนซ์นาทีบาปจะจัดชุดอัลบั้มหวานเจี๊ยบให้แบบจุจุใจกันไปเลย บอกได้คำเดียวว่ารับรองหวานเจี๊ยบอย่างแน่นอน แล้วก็พี่ๆท่านใดที่อยากเข้ามาเอาแนวทางทีเด็ดแบบนี้ อย่ารอช้านะครับเข้ากลุ่มตอนนี้ช่องทางการเข้ากลุ่มครับไปที่หน้าช่อง TikTok นะครับผมใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าอยู่ ส่วนเพจเบนซ์นาทีบาปช่อง YouTube เบนซ์นาทีบาปเบนซ์นาทีบาปจะปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์ครับเข้ากลุ่มตอนนี้ฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยครับหนึ่งคู่หวานเจี๊ยบวันนี้ขึ้นเครื่องไปที่ฟินแลนด์พรีเมียร์ระหว่างลาติเปิดรังรับมือรองจ่าฝูงอย่างไซนาโจเอ็นนะครับผมเจ้าบ้านลาติผลงานในช่วงที่ผ่านมา แม้ว่าเกมล่าสุดจะเพิ่งกลับมาเก็บสามแต้มได้ก็ตามที แต่ถ้าดูจากฟอร์มในภาพรวมแล้ว พวกเขานั้นยังขาดความกระตือรือร้นและขาดความคาดหวังอะไรได้ยากพอสมควร เพราะเกมในลีก สิบ เกมหลังสุดนะครับเป็นการชนะ สอง เสมอ สอง และแพ้ไปถึง หก เกมด้วยกัน ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างไซนาโจเอ็นผลงานในช่วงที่ผ่านมายังทำผลงานได้ดีมาอย่างต่อเนื่องเลย ระบบทีมดีฟอร์มการเล่นของทีมก็ดีตามไปด้วยนะครับ กับ สิบ เกมหลังสุดเป็นการชนะ เจ็ด เสมอ สอง และแพ้ไปเพียงเกมเดียวเท่านั้น กับเรทกำแพงที่เปิดมาให้ไซนาโจเอ็นต่อแค่ครึ่งช่วงตัว คู่นี้เบนนาทีบาปให้เลือกเชียร์ที่รองจ่าฝูงอย่างไซนาโจเอ็นดูคาดหวังได้มากกว่า เจ้าบ้านอย่างลาติเอามามากเลยนะผมแล้วไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ